หมองนี่มีน้ำ น้ำมันต่ำทางนี้ตัวนี่
ขนาดผม20รถเลย10เอ้ยตรงจะรถเลย15รถเลย
บ่ต้องถมเกตทางพุ่นขึ้น
เดี๋ยวทั้งสีลงมา
เกตลงมา เกตทางพุ่นลงมาอีก บ่ต้องเอาดินบ่มาเอาดินมาทงเกตทางพุ่นลงมา เอามากวมทางนี้ จักลักไปเลย ซักระดับ
แล้ว
จับระดับไประดับหน้าดินไหม ให้มันหัวสิซ้ำๆใด หมองนี้ต้องใส่3ด้วยนี่เนาะ
บ้านหลัง ขนาดผมปลูกลงเลย จุ่ม
แม่น
คืนอยู่มั้ง ก็เป็นย่อมเป็นย่อมลกมากนะผมว่าผมที่บ้านกี่ไม่นะ
ไป จังค่อยว่ากันปีหน้า มันสิเป็นอาณาจักรอยู่แล้วแถวนี้
ตรงวัดเนี่ย โอ้ใหม่นอน ดินมันจะเป็นเปียก
นี่วานไหมตัวนี้ผมโหจะมาวานนี่
บ้านนี่หัวมาเดี๋ยว
บ่
บ้านจมเลย มันผ่าบ่ไหว
รถเขามาในทางนี่เลยตัวนี้
โอ้ใหม่นอนอยู่มุก
โอ้ เอาแม่ มันอยู่มอโพดขอยย่านคนมาสับเอาไหม มันมอ โอ้ มันแม่น้อยหน่อยเด้นี่ นอนนี่ประมาณ2 โลกว่าเด้นี่ คนอ่ะ สารทางนั้นมีบ่ นี่ก็น้อยใหญ่เด้นี่ ผู้ใดที่ซื้อหน่อใหม่ก็โทรมาสั่งให้เด้อพี่น้องเด้อ โลจะจักบาทโล50 บาท ยุงเทียบโล80ก็ได้ออกมาหน้าโดน ผมไป ปวดแต่ผมยังกระเดขึ้นมาอยู่
มันหันพ่นขาวดี นี่เครื่องเฮ็ดตับเต่าบ่
กลนน้องก็เทเอาเสียลงแล้วก็เทลงไปกินมันปีมัดสัตว์เก็บลงไปขายได้ขายพร้อม
สาดนี่บ่
แม่นครับ
สาดนาดิ
สาดนาไปกินไหม
สาดนานี่บ่
สาดนาบ่มีครับจวดอย่างเดียวสาด
สาดนาบ่มี
สาดนี่จวดนี่เจ้าพักตกมาลงนี่
แม่น
แล้วก็ ลงนี่ไว้มันคอยสิยั่ง สิแล้วเถียงหน้ามีคนมานอนเป็นสิแล้ว อ้วนเห็นบ่จะเบิ้งเอาจะเบิ้งเอา
เออ
เป็นได เนี่ย มันสิยั่งกับตัวเมื่อเอามาลงอีก
เป็นอาณาจักรมันเลย แม่นบ่ กำลังเขียวเลย
เบิ้งตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อที่นี่ ว่าหน่อไม้มันแตกขึ้นหลายไหนพุ่น ไหลมาแต่พุ่น เพีย หน่อไม้หน่อน้อยหน่อใหญ่ไหลกันมาเลย พี่นะครับ หน่อไม้ขึ้นหลายตอนนี้ เอาไปใส่ต่อ
เข้าบ้าน
ไป อันนี้กำลังแตกขึ้นตัวนี้ นี่
กินผักหวานดิ
กำลังแตกขึ้น
เยี่ยว
ไอ้ขนุนกับผักหวานกำลังแตกเกี่ยวกันขึ้นมา ไป พอท่านได้มา มันโดนมายามทีนึง
นี่ละ มีสวัสดิการบุญรวม
แม่น มาหน้ากับมานอนนี่แล้วเนาะ เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวที่ซื้อเต็นท์ที่นี่ซื้อเต็นท์นอน
แม่น
บ่ต้องกลางมุ้งเลย
กลางมุ้งเปลี่ยน
เต็นท์แล้วก็หูดสิบชั่วก็นอนเลยทีนี้
เมื่อกับกูเมื่อ
แต่ว่ามันหังห้อนได้บ่ทีนี้ แต่บ่ล่ม <laughs> มัน
ต่อไปอย่างนี้มีแต่สิอาจารย์เขาม้วนเขาหนาหนาว
แม่น แม่น
พอเอาดอกเห็ดเพียง
หลายบ่
มันเท่าไหร่
มันพ่อกระเทือนบ่ อ๋อ เห็ดเฟี้ยง
ผลเล็งๆจังน้อย
เฟี้ยง ดอกเดียว โอ้ยมันเป็นเสียแตกต่อซะ
โอ้พี่เน่าเข้ามาว่าท่านพี่
หลายยุ่นบ่
ก็สิมีอยู่พี่
โอ้พุ่นเดีย
เนี่ย
บานโพวกโพเวอร์ โอ้พี่เดไอ้แค่ พี่เดพี่
แม่
พี่เด นี่เด
ฝนบ่แห้ง ฝนโอ้ฝนบ่สนิทมันบานแล้วทุกนี่มันแม่นมันเละ
แม่น
เละเป็นเสียพี่
ให้เป็นเสียแตกไป
เห็นบ่ว่า ฝนบ่ ย่างเอามาแซมนี่
ปลูกแล้วบ่
ดูแล้ว20กว่าต้น23ต้นต้นย่างไงจักหน่อยก็จังสิ แซงกว่าเรา
ค่าก็ถึงแล้ว ติดแล้ว
อาณาจักร
ไป
นอนนี่ไปไม่สู้จังครับ
ตัดไปนั่นเลย
แล้วก็สูง
ลงอีก
ตามหัว
โอ้หน่วยไง อ้วนนะ เอ็ดตะปู ปาด
บ่เดี๋ยวพอ
อ๋อเดียวอยู่เลย ว่าแต่แท้ลงดินครับได้กินหมด โอ้ลมเย็นดีแต่ละที ลมเย็นดี
นอนเว้นเดียว
ลมธรรมชาตินี่แหละก็บ่ถ้าลมในกรุงเทพเหนียวเด้ ลมมีแต่มลพิษแต่นี่ลมธรรมชาติครับพี่น้องเอ้ยอยู่กับบรรยากาศ สุขภาพจิตก็ดี นะครับ นี่แหละคือไม่ต้องพึ่งห้องแอร์เนี่ยอยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้องเปิดประตูเราข้ามได้ ไปกลับบ้านก่อนพี่น้องที่นี่ ครับ มึงอรด นอใหม่นอใหญ่ได้จนได้คว้านเอา
ค้อนตัว
หิวมันหนัก
ค้อนใน2 โลเลย
อ้วนเห็นบ่เจ้าเห็นบ่หอยบัน นั่น
ก็รีบ
แมนเทอรี่บ่ทีมผู้
แกน
เนี่ยเอาพันไว้เลยเด้เนี่ย
มันบ่ทันนกแล้วล่ะ
เพราะท่านนกเนี่ย
ปากข้างว่า
นี่หอยเชอรี่โอ้ยนี่ห้างนกกันเนี่ยเจ้าเห็นห้างนกยังบัน นั่น
นกแต่
เนี่ย รังนก
รังนกแก่
นั่น งาม ยงเอาน้ำเขา
ชุ่มชื้นอยู่ดอก
แล้วก็มา เดี๋ยวมันแดดออกยังค่อยมาด่วน
แม่น
ตัด หญ้า โอ้หญ้ามันนี่มันงัวกินบ่เฮ้ย
กินอยู่ในจานเจ้า เข้ากับ
หญ้าหวายนี่ไหม
กินครับ แต่บ่แก่เกินประมาณ
เอาแม่ ผักเกษตรน่ะ กำลังงามต้นไปกินกระปุ้น นี่ผักเกษตรนี่แซ่บ
เอาไหม
นี่ไหม
เอาวะ
เอา
ลองเลย
เนี่ยกำลังกินกระปุ้นแซ่บตัวนี้
หมด
แม่นี่ เอาถุงมาใส่ นี่ นี่ เนี่ยเอาข่อยกองลงให้นี่ดึง กำลังแสบเลยตัวนี้
หมดแตรบหมด
แม่น หมดจวดพอละ ได้แล้วต้น ก็ต้องซื้อ ไป ค้อนเข้าไปซ่ากันปลากเกษตรกับหน่อไม้ <laughs> คือขนาด
คือว่า
คือว่าคืออย่างเดียวเลย
แต่ว่าเคยเห็นบ่
เคยตัวเนาะ ลูกอีสานเก่า
อาบน้ำด้วยดีได้บ้าง
หอมดอกผักกะแยงตัวนี้ ทางเละขึ้นมา เป็นมาหาพ่อวะ บักหอยมันเป็นไข่มันออกไข่ดอกมันท่านได้เก็บกิน ปล่อยมันแพร่ก่อน
หน่อยเต็มไปตาม
หน่อยๆเต็มเลย นี่น้ำกระท่วมลงแรมบ่ได้ครับ
ฤดูวาง
มาแล้วครับพี่น้องมาหอดป่านหอดซองแล้วนี่แหละผักเกษตรที่เก็บมา กินกับตำบักฮุง
เติม
หน่อไม้นะครับ มีข้าวเหนียวเต็มกองครับ
หมด
นี่ เอาแกงไตปลา แพนด้าสั่งอยากกินแกงไตปลา เอา ไปคน อ่ะ
ของเพิ่น
เตี้ยใช้คัน
ของเขาบ่ได้อบ
เตี้ยอ๋อดิบเลยเอา ดิบๆเล่นบ่
ดิบก็ได้มันเป็นแล้ว
บ่เอา
มันบ่ได้
นี่บ่ ก็ได้เอากินที่นี่กินลงไป เอากิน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 ผู้หนึ่งไปใส่ผู้หนึ่ง
วันเวลา
เหมือนเวลาเขา โอเคครับ